สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องด้วยรักและอิสระนะคะ คุณเคยไหมคะ ที่รู้สึกว่า นี่ไม่ใช่ตัวฉันจริงๆ เคยไหมคะ ที่เวลาเมื่อคุณมองกระจกแล้วถามตัวเองว่า ฉันคือใครกันแน่ นั่นไม่ใช่คำถามไร้สาระนะคะ แต่ว่ามันคือเสียงกระซิบจากวิญญาณของคุณ เสียงจากความทรงจำที่ยังไม่ถูกลืมทั้งหมด เสียงจากตัวตนที่แท้จริงที่กำลังรอให้คุณจำได้ ก่อนที่เราจะลืม เราเคยรู้ ก่อนที่เราจะเริ่มตั้งคำถามกับชีวิต ก่อนที่เราจะถูกสอนให้เปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น ก่อนที่เราจะต้องดิ้นรนเพื่อเป็นใครสักคนในโลกใบนี้ เราเคยรู้จักการเป็นอย่างแท้จริง เราทุกคนเคยเป็นวิญญาณอิสระที่รู้ว่าเราไม่ได้แยกจากกัน ที่เข้าใจว่าเราทุกคนล้วนเชื่อมโยงกันด้วยพลังงานของความรัก ก่อนที่เราจะถูกสอนให้แข่งขัน เราเคยรู้จักการร่วมมือ เราไม่ได้เกิดมาเพื่อที่จะชนะใคร แต่เราเกิดมาเพื่อที่จะเติบโตไปด้วยกัน เรารู้ว่าทุกดวงจิตมีเส้นทางของตัวเอง ไม่มีใครด้อยหรือว่าเหนือกว่ากัน แต่เมื่อเราจุติลงมาในโลกแห่งรูปธรรมใบนี้นะคะ เรากลับถูกปลูกฝังว่าต้องแย่ง ต้องเร็ว ต้องชนะ นั่นคือตอนที่ความกลัวเริ่มเบียดขับความรักออกไป ก่อนที่เราจะถูกสอนให้สงสัย เราเคยรู้จักศรัทธา ศรัทธาในจักรวาล ศรัทธาในพลังงานที่มองไม่เห็น ศรัทธาว่าเราจะได้รับในสิ่งที่ต้องการโดยที่ไม่ต้องบีบบังคับ แต่เมื่อเราโตขึ้น เรากลับถูกสอนให้เชื่อเมื่อมีหลักฐานเท่านั้น ความศรัทธากลายเป็นสิ่งล้าสมัย ความลึกลับกลายเป็นเรื่องไร้สาระ ทั้งที่ความลึกลับคือภาษาที่จิตวิญญาณสื่อสารกับเรา ก่อนที่เราจะถูกสอนให้ลืมตัวตน เราเคยเป็นอย่างสมบูรณ์ เราไม่ต้องทำอะไรเลย แต่ก็ยังรู้สึกว่าพอเพียงและมีคุณค่าเราไม่ต้องพยายามเป็นคนดี เพราะเราคือความดีงามอยู่แล้วจากแก่นแท้ แต่เมื่อเราลงมาจุติในโลกใบนี้ เราเริ่มใส่หน้ากากทีละชั้น ทีละชั้น เพื่อให้ได้รับการยอมรับ ความรัก หรือแม้แต่ความอยู่รอด และในที่สุด เราก็ลืมว่าเคยเป็นใคร เราไม่ได้เกิดมาเป็นกระดาษเปล่าแม้เราจะลืม แต่ว่าแท้ที่จริงแล้ว เราจะมาพร้อมกับคลังประสบการณ์ที่ยิ่งใหญ่ เราเป็นวิญญาณเก่าแก่ค่ะ ที่เดินทางข้ามภพข้ามชาติมานับไม่ถ้วน ผ่านเรื่องราวมากมาย ทั้งรัก ทั้งเจ็บปวด การพลัดพราก และการกลับมารวมตัวกันอีกครั้ง เราเคยรู้วิธีรักโดยไม่มีเงื่อนไข เราเคยรู้วิธีเยียวยาด้านพลังงาน เราเคยรู้วิธีสื่อสารกับจักรวาลโดยไม่ต้องใช้คำพูด และเรายังรู้สิ่งเหล่านั้นอยู่ แม้ตอนนี้เราจะลืมไปชั่วคราวก็ตาม และใช่ค่ะ การที่คุณกำลังฟังอยู่ตอนนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ เสียงกระซิบจากภายในกำลังเรียกคุณกลับบ้าน คุณไม่ได้เริ่มต้นจากศูนย์ คุณแค่กำลังระลึกถึงสิ่งที่คุณเคยรู้ และไม่มีคำว่าช้าไปสำหรับวิญญาณที่พร้อมจะจำได้อีกครั้ง สังคมไม่ได้สอนให้เราเป็นเรา เสียงในใจเรารู้ว่าเราไม่ได้เกิดมาเพื่อที่จะเลียนแบบใคร แต่โลกภายนอกกลับสอนให้เราทำแบบนั้น แทบตั้งแต่ลืมตาดูโลก เราเติบโตมาระบบที่วางแผนเอาไว้ให้แล้วว่า คุณจะมีค่าก็ต่อเมื่อคุณทำอะไรที่มันสำเร็จแล้วบางอย่าง เราไม่ได้ถูกสอนให้หันกลับมาฟังใจตัวเอง แต่ถูกสอนให้ทำตามสูตรสำเร็จของคนอื่น สังคมที่ให้ค่ากับเปลือกนอก โลกใบนี้ไม่เคยถามว่าคุณรู้สึกอย่างไร แต่มักจะถามว่าคุณทำอะไรได้บ้าง เคยไหมคะเวลาที่เราไปสัมภาษณ์งาน คำถามที่มักจะถามประจำเลย คุณทำอะไรได้บ้าง คุณมีความสามารถพิเศษอะไร และนั่นคือจุดเริ่มต้นของการลืมตัวตนที่แท้จริง เราเรียนรู้ว่าคุณค่าของเราเท่ากับผลลัพธ์ที่ไม่ใช่ความตั้งใจ เราถูกฝึกให้วิ่งหาคะแนนยอดขายชื่อเสียงมากกว่าการฟังเสียงหัวใจ แม้เราจะตั้งใจดีแต่ถ้าไม่มีผลงานให้เห็น เราก็จะรู้สึกว่าเราล้มเหลว เราต้องเป็นอะไรสักอย่างแทนที่จะเป็นตัวเราเอง สังคมบอกเราว่าคุณจะต้องเป็นหมอ คุณจะต้องเป็นดารา เป็นผู้ประกอบการ แต่แทบไม่มีใครบอกเราเลยว่าแค่เป็นตัวคุณเองก็เพียงพอแล้ว เราถูกฝังความกลัวโดยไม่รู้ตัว กลัวว่าจะไม่ดีพอ กลัวว่าจะไม่เป็นที่รัก กลัวว่าจะไม่มีที่ยืนในโลกที่เต็มไปด้วยการเปรียบเทียบ ทั้งหมดนี้คือม่านแห่งการลืมเลือน ม่านบางๆที่ค่อยๆปกคลุมหัวใจเราทีละน้อย จนวันหนึ่งเราหลงลืมไปว่าแท้จริงแล้วเรามีพลังในการสร้างสรรค์ เราไม่ต้องขออนุญาตใครเพื่อเป็นตัวของตัวเองเลย และเราเกิดมาพร้อมคุณค่าโดยที่เราไม่ต้องพิสูจน์อะไรเลย แต่เมื่อเราเริ่มตื่นรู้ม่านเหล่านั้นเริ่มโปร่งใส เราเริ่มเห็นว่าสิ่งที่เคยคิดว่าเป็นเรื่องปกติอาจจะไม่ใช่ความจริงสูงสุด เรากล้าที่จะตั้งคำถามว่าทำไมเราต้องพยายามเป็นในสิ่งที่เราไม่ใช่ แล้วตัวตนที่แท้จริงของเราอยู่ตรงไหนกัน และนั่นล่ะค่ะ คือจุดเริ่มต้นของการระลึก คุณไม่ได้เกิดมาเพื่อที่จะเป็นสำเนาของใคร แต่คุณมาเพื่อเป็นคุณอย่างที่จักรวาลตั้งใจให้คุณเป็น เพราะคุณคนแบบคุณมีหนึ่งเดียวในจักรวาล ทุกความรู้สึกที่คุณรู้สึกไม่เพียงพอ ทุกความเจ็บปวด ทุกความสงสัย ล้วนพาเรากลับเข้าสู่ภายใน เพื่อเริ่มจำตัวเองได้อีกครั้ง จุดเปลี่ยนก็คือการระลึกเริ่มขึ้นค่ะ คุณอาจจะไม่รู้ตัว แต่ว่าบางสิ่งในใจของคุณกำลังตื่นขึ้นช้าๆ และไม่ว่าคุณจะลืมตัวเองไปนานแค่ไหนก็ตามนะคะ วิญญาณของคุณยังจำได้เสมอ มันไม่เคยหายไปไหน แค่รอเวลาที่คุณจะกลับมาฟังเสียงลึกๆนั้นอีกครั้ง และใช่ค่ะ การที่คุณกำลังฟังวันนี้มันไม่ได้เป็นแค่ความบังเอิญ แต่มันคือเสียงเรียกกลับบ้าน เสียงกระซิบจากจักรวาลที่บอกว่า ถึงเวลาแล้วที่คุณจะเริ่มระลึก แล้วเราจะรู้ได้อย่างไรวะว่าการระลึกเริ่มต้นขึ้นแล้ว หากว่าคุณกำลังรู้สึกสิ่งเหล่านี้อยู่นะคะ อาจจะเป็นสัญญาณว่าการระลึกตัวตนของคุณได้เริ่มขึ้นแล้ว ข้อที่หนึ่ง คุณรู้สึกไม่อินกับความสำเร็จแบบเดิมๆ สิ่งที่เคยทำให้คุณรู้สึกตื่นเต้น เช่น เงินทอง ชื่อเสียง หรือว่าการแข่งขัน กลับทำให้คุณรู้สึกเริ่มว่างเปล่ามากขึ้นเรื่อยๆ หัวใจคุณเริ่มถามคำถามที่ลึกขึ้นกว่าเดิม แล้วทั้งหมดนี้เพื่ออะไรกัน ข้อที่สองนะคะ คุณจะเริ่มสนใจเรื่องจิตวิญญาณ พลังงาน และมิติ ช่องของเราก็จะพูดกันถึงเรื่องนี้ เพราะฉะนั้นการที่คุณมาฟังเรื่องนี้ก็แสดงว่าคุณกำลังเรื่องสนใจสนใจเรื่องเหล่านี้แล้วนะคะ หัวข้อที่คุณเคยมองว่าแปลกหรือว่าไกลตัวเริ่มกลายเป็นสิ่งที่คุณรู้สึกคุ้นเคยอย่างประหลาด คุณจะรู้สึกว่ามันมีอะไรบางอย่างในนั้นที่คุณเคยรู้มาก่อน และใช่ค่ะ คุณเคยรู้มาก่อน ข้อที่สามนะคะ คุณจะเริ่มสงสัยว่ามันมีบางสิ่งที่มากกว่านี้ ชีวิตแบบเดิมๆเริ่มไม่เพียงพอ คุณจะเริ่มถามหาความหมายที่ลึกกว่านั้น คุณจะเริ่มรู้สึกว่าความสุขที่แท้จริงไม่ได้อยู่แค่สิ่งที่จับต้องได้ ข้อที่สี่นะคะ คุณจะรู้สึกเชื่อมโยงกับธรรมชาติดวงดาวหรือว่าพลังงานที่คุณมองไม่เห็น เมื่อคุณเริ่มมองท้องฟ้ายามค่ำคืน คุณจะรู้สึกเหมือนเคยอยู่ที่นั่น เคยไหมคะ เคยไปยืนมองท้องฟ้าไหม แล้วรู้สึกว่าเหมือนเราอยู่ข้างบนนั้นมาก่อน และเมื่อคุณอยู่ท่ามกลางธรรมชาตินะคะ คุณจะรู้สึกเหมือนได้กลับบ้าน เราเป็นคนหนึ่งนะคะ ที่ชอบกอดต้นไม้มากๆเลย การกอดต้นไม้ก็ถือเป็นการ grounding กล่าวพลังงานอย่างหนึ่งเนาะ แล้วทุกครั้งที่กอดต้นไม้ก็จะรู้สึกว่าเหมือนเราได้รับพลังงานความรักจากธรรมชาติ เหมือนเราได้กลับมาเป็นหนึ่งเดียวกับธรรมชาติ และเหมือนได้กลับบ้านจริงๆ ใครที่ยังไม่เคยได้กอดต้นไม้นะ ลองเอามือสัมผัสค่อยๆกอดแล้วเอาหน้าค่ะ แก้มแนบลงกับต้นไม้ มันจะเป็นความรู้สึกที่แบบ บอกไม่ถูกเลย มันเป็นความเป็นหนึ่งเดียวกันจริงๆ และณตอนนั้นนะคะ ก็จะมีสภาวะธรรมจากธรรมชาติที่ได้สอนเรานะคะ ใครที่ยังไม่เคยลองดูนะ แล้วคุณจะว้าวมากๆเลยค่ะ ค่อยๆฝึกกันไปนะคะ และทีนี้เมื่อคุณเริ่มเงียบสงบลงนะคะ คุณจะเริ่มได้ยินเสียงลึกๆค่ะ ที่ไม่ใช่เสียงจากโลกภายนอก จะบอกทุกคนว่าทั้งหมดนี้มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะคะ แต่ว่ามันเป็นกระบวนการของการระลึกค่ะ ว่าฉันคือใครก่อนที่ฉันจะถูกสอนให้ลืม ฉันไม่ใช่แค่ร่างกายนี้ ฉันไม่ใช่แค่ชื่ออาชีพหรือบทบาทในสังคม แต่ฉันคือจิตวิญญาณ ผู้ที่เคยรู้จักความรักแท้ เคยเดินทางข้ามดวงดาว และกำลังจะกลับมาเพื่อเป็นตัวเองอีกครั้งหนึ่ง ลองแนะนำให้ทุกคนลองนั่งสมาธิเนาะ อืม การนั่งสมาธิเป็นการเชื่อมโยงกับจิตวิญญาณภายในของเรา แล้วการระลึกรู้จะเร็วมากๆเลยค่ะทุกคน ภาพบางอย่างจะเริ่มปรากฏ นิมิตบางอย่างจะเริ่มปรากฏ คุณจะเริ่มจำได้ว่าฉันเป็นใคร ฉันมาทำอะไรที่นี่ และฉันจะต้องทำอะไรต่อไป แล้วคุณจะรู้ว่าคุณไม่ใช่คนธรรมดาที่อยู่บนโลกใบนี้ อืม การระลึกนะคะ ก็คือการกลับบ้าน หลายคนเข้าใจผิดคิดว่าการตื่นรู้ ก็คือการออกเดินทางไปค้นหาอะไรบางอย่างนอกตัว ไปค้นหาความสำเร็จ ค้นหาความสงบ ค้นหาคำตอบจากคนอื่น หรือแม้แต่จากจักรวาล แต่ความจริงแล้ว การตื่นรู้ไม่ใช่การแสวงหา แต่คือการระลึกถึงสิ่งที่เราเคยรู้ เราหลับมานาน การตื่นรู้ก็คือการกลับมาจดจำได้อีกครั้ง การกลับมาหาสิ่งที่อยู่ในตัวเรามาโดยตลอด เพียงแค่ถูกสอน ถูกปิด ให้ลืมไปเท่านั้นเอง เราไม่ได้ต้องพยายามที่จะเป็นใครสักคนเลยค่ะ เราไม่ต้องปีนขึ้นไปสู่ยอดเขา หรือว่าฝึกฝนตัวเองให้สมบูรณ์แบบ เพราะแท้ที่จริงแล้ว เราแค่กลับมาเป็นตัวเราเองที่แท้จริง คนที่เราเคยเป็นอยู่ก่อนแล้ว ก่อนที่จะถูกโลกใบนี้สอนให้ลืม แล้วทีนี้เราจะรู้ได้อย่างไรล่ะว่าเราอ่ะกำลังระลึกและกลับบ้าน ลองลองฟังดูนะคะ คุณกำลังประสบกับสิ่งเหล่านี้อยู่หรือเปล่า เมื่อคุณเริ่มเชื่อเสียงของหัวใจของคุณมากกว่าเสียงจากโลกภายนอก เหมือนกับเชื่อสัญชาตญาณภายใน เชื่ออารมณ์ความรู้สึกของตัวเองนะคะ เสียงที่บอกให้คุณหยุด เสียงที่บอกว่าแบบนี้ไม่ใช่ฉัน เสียงที่คอยกระซิบบอกว่ากลับมามองข้างในเถอะ นี่ไม่ใช่ความเพ้อฝัน แต่มันคือเสียงจริงของจิตวิญญาณ เมื่อคุณเริ่มวางใจในสิ่งที่มองไม่เห็น คุณเริ่มลดการควบคุมชีวิต เริ่มยอมให้สิ่งต่างๆเคลื่อนไปตามทางของมัน และรู้สึกสบายกับความไม่แน่นอน นั่นแหละค่ะคือสัญญาณของความไว้วางใจในจักรวาล และในจิตวิญญาณของคุณเอง เมื่อคุณกล้าที่จะซื่อสัตย์กับความรู้สึกลึกๆข้างใน คุณจะไม่หลอกตัวเองอีกต่อไป ไม่เล่นบทบาทที่โลกต้องการ คุณเริ่มยอมรับว่านี่แหละฉัน ฉันอาจจะยังไม่สมบูรณ์แบบ แต่ฉันคือของแท้ คุณกำลังเดินทางกลับบ้านภายในของคุณ บ้านที่ไม่ได้มีรั้ว บ้านที่ไม่ได้ต้องการทรัพย์สิน แต่เป็นบ้านที่เต็มไปด้วยความสงบ ความรัก ความมั่นคงภายใน และความเข้าใจว่าฉันไม่ต้องเป็นใครเลยนอกจากตัวฉันเอง และแบบนั้นมันเพียงพอแล้ว เราจำได้อย่างไรว่าเราเคยเป็นใครก่อนจะถูกสอนให้ลืม การระลึกถึงตัวตนที่แท้จริงของเรานั้นไม่ได้มาจากความพยายามแบบหนักหน่วง แต่มันเริ่มจากความเบา ความตั้งใจอย่างอ่อนโยนจากภายใน ต่อไปนี้นะคะ คือแนวทางง่ายๆที่จะช่วยให้คุณค่อยๆจำได้ ข้อที่หนึ่งนะคะ ฝึกฟังความรู้สึกมากกว่าแค่ความคิดมีบางอย่างในใจของคุณค่ะ ที่แม้จะอธิบายไม่ได้ด้วยเหตุผล แต่มันกลับรู้สึกว่าใช่อย่างลึกซึ้ง มันอาจจะเป็นความรู้สึกเมื่อเจอใครสักคนครั้งแรก แต่ว่ารู้สึกเหมือนกับรู้จักกันมานานแสนนาน เคยไหมคะ เจอปุ๊บ เฮ้ย ทำไมคนนี้รู้สึกคุ้นหน้าจังเลยนะ ทำไม ทั้งๆที่เราไม่เคยเจอกันมาก่อน แต่ทำไมเหมือนรู้จักกันมานานแสนนาน เรามีอยู่ครั้งหนึ่งนะคะ เคยแบบเจอพระภิกษุรูปหนึ่ง ท่านเดินบิณฑบาตผ่านหน้าไป แล้วเราก็ไม่เคยรู้จักพระภิกษุรูปนี้มาก่อนเลยนะ หันไปมองตาม เฮ้ย เราเคยเจอท่านมาแล้วในอดีตชาติ อืม หรือว่านั่งสมาธิ ฟังเสียงสมาธิ มีคนนำสมาธิอะค่ะ แล้วก็จำได้ว่าเราเคยเจอกันมาก่อนในอดีตชาติ ความรู้สึกเนี้ยใครเคยเป็นบ้างไหมคะ ถ้าเคยเป็นช่วยพิมพ์เล่าให้อ่านกันหน่อยนะคะ หรือว่ามันอาจจะรู้สึก เวลาที่คุณอ่านประโยคประโยคหนึ่งในหนังสือหรือว่าบทความอะไรก็แล้วแต่ค่ะ แล้วน้ำตาไหลทั้งๆที่ข้อความนั้นมันก็อาจจะดูธรรมดา ความรู้สึกเหล่านี้ค่ะ มันคือร่องรอยของการระลึก คุณอย่าไปปฏิเสธมันนะ แต่จงฝึกฟังมัน ฝึกรับรู้มันอย่างอ่อนโยน ข้อที่สองนะคะ อยู่กับธรรมชาติให้มากขึ้น ธรรมชาติคือกระจกบานใหญ่ที่จะสะท้อนความจริงของเราค่ะ การที่คุณนั่งเงียบๆใต้ต้นไม้ การมองพระอาทิตย์ตกดิน หรือแม้แต่การเดินเท้าเปล่าแตะพื้นดิน เหล่านี้ค่ะมันคือการเชื่อมกับมิติเก่า ที่เราเคยรู้จักแต่ถูกลืมไปในความเร่งรีบของชีวิตสมัยใหม่ ข้อที่สามนะคะ ทำสมาธิหรือจดความรู้สึกภายในออกมาเป็นสมุดบันทึกก็ได้ค่ะ การสมาธิไม่ใช่แค่การนั่งหลับตานิ่งๆนะคะ แต่ว่ามันคือการเงียบพอ เงียบพอที่จะได้ยินเสียงจากจิตวิญญาณ ถ้าคุณยังไม่ถนัดนั่งสมาธินะคะ ลองเริ่มจากการจดบันทึกก่อนก็ได้ เขียนสิ่งที่คุณรู้สึก สิ่งที่ฝันเห็น หรือคำถามลึกๆที่ผุดขึ้นมา ทุกคำที่คุณเขียนอาจจะคือเบาะแสของความทรงจำข้ามมิติ แนะนำนะคะ ให้มีสมุดบันทึกเล่มเล็กอยู่ตรงหัวนอนก็ได้ค่ะ ทุกครั้งเวลาที่คุณฝัน ตื่นขึ้นมาอย่าเพิ่งลืมตานะคะ ให้รู้ตัวว่าตื่น เพราะถ้าทันทีที่คุณลืมตา คุณจะจำความฝันนั้นไม่ได้ ทันทีที่คุณตื่นก็หลับตาค้างไว้อย่างนั้นก่อนแล้วทบทวนความฝันว่าฉันฝันอะไรไป จากนั้นลืมตาแล้วก็จดใส่สมุดเลยค่ะ สิ่งเหล่านี้จะทำให้คุณจำความฝันได้ แล้วก็ในเรื่องของการนั่งสมาธินะคะ ก็อันนี้อันนี้คือเทคนิคส่วนตัวนะคะ เราเป็นคนที่ชอบนั่งสมาธิมากๆเลย ก็คือจะนั่งตอนเช้า ระหว่างวันแล้วก็ช่วงเย็น ช่วงเย็นก็จะนั่งประมาณหนึ่ง สอง หนึ่งถึงสองทุ่ม แล้วก็ประมาณสามทุ่มอีกรอบหนึ่ง การนั่งถ้าเรายิ่งเค้นยิ่งเพ่ง เราจะสัมผัสอะไรไม่ได้เลยค่ะ ก็นั่งหลับตาเบาๆ สบายๆ อารมณ์เหมือนไม่คิดสิ่งใด สภาวะตัดหัวทิ้งค่ะ ไม่คิดสิ่งใด ไม่นึกถึงสิ่งใดเลย จดจ่ออยู่กับลมหายใจ หายใจเข้ารู้ว่าลมหายใจเข้าไป หายใจออกรู้ว่าลมหายใจออกมา หายใจเข้ารู้ว่าลมหายใจเข้าไป ถ้าเราแบบสติเผลอแวบไปคิดสิ่งอื่น ก็แค่ดึงกลับมาอยู่ที่ลมหายใจ พักหนึ่งอะค่ะ ภาพนิมิตต่างๆมันจะเกิดขึ้น เกิดขึ้น เกิดขึ้น สิ่งเหล่านี้ค่ะ มันจะเป็นจิ๊กซอว์ จิ๊กซอว์ตัวเล็กๆเล็กๆเล็กๆ แล้วค่อยๆต่อ ค่อยๆต่อ เป็นภาพใหญ่ ทีนี้คุณก็จะเริ่มจดจำตัวเองได้นะคะ ใครที่ยังไม่เคยลองหัดนั่งสมาธินะคะ ก็แนะนำให้ลองดูนะคะ แล้วก็ข้อที่สี่นะคะ คือการตั้งเจตนา หรือ intention อย่างเรียบง่ายแล้วก็ศักดิ์สิทธิ์ เจตนาคือพลังงานที่ชัดเจนที่สุดที่คุณสามารถส่งออกไปยังจักรวาล คุณลองพูดกับตัวเองเบาๆว่า ฉันพร้อมแล้วที่จะจำในสิ่งที่จิตวิญญาณของฉันพร้อมให้รู้ แล้วจากนั้นนะคะ ปล่อยให้จักรวาลค่อยๆส่งคำตอบกลับมาค่ะ คำตอบอาจจะมาในรูปแบบของความบังเอิญ ข้อความในหนังสือบางหน้า ประโยคของเพลงบางท่อน หรือความฝันบางอย่างที่ไม่อาจลืม การจำไม่ใช่เรื่องยากค่ะ ถ้าเราเปิดใจ คุณไม่ต้องเร่งรีบนะคะ เพียงแค่คุณตั้งใจจะจำแล้วปล่อยให้มันเกิดขึ้น พอลึกๆแล้วจิตของคุณน่ะไม่เคยลืมเลยนะ มันแค่รอให้คุณนิ่งพอที่จะได้ยินอีกครั้ง จิตของคุณน่ะเขาอยู่กับคุณมาตั้งแต่ต้นเลยนะ ตั้งแต่คุณอุบัติขึ้นมาเป็นดวงจิตดวงวิญญาณ เขาจดจำทุกเรื่องราวไม่ว่าคุณจะผ่านมากี่ร้อยกี่ภพกี่พันชาติก็แล้วแต่ เขาบันทึกเรื่องราวทุกอย่างไปหมดเลย เพราะฉะนั้นนะคะ แนะนำให้คุณนั่งสมาธิ แล้วสิ่งที่จิตเขาจำได้ เขาจะส่งข้อมูลมาบอกคุณ อาจจะเป็นภาพเป็นเสียงเป็นเรื่องราวต่างๆนะคะ แล้วทุกสิ่งทุกอย่างมันจะค่อยๆประติดประต่อประติดประต่อ แล้วชีวิตคุณจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เพราะคุณจำตัวเองได้นะคะ อันนี้ก็ฝากไว้ แล้วทีนี้ทำไมคุณถึงสำคัญล่ะ หลายคนอาจจะรู้สึกว่า เอ้ย ฉันก็เป็นแค่คนธรรมดา ธรรมดาคนหนึ่งในโลกใบนี้นี่ไม่เห็นจะสำคัญอะไรเลย แต่ว่าจริงๆแล้วนะคะ จะบอกว่าคุณไม่ได้มาเพื่อแค่ดิ้นรนใช้ชีวิต ทำงานทำงานนอนนอนแล้วก็จากไปเฉยๆ แต่ว่าคุณมาเพื่อที่จะระลึก คุณมาพร้อมกับบางสิ่งที่ลึกซึ้งมากๆเลยค่ะ ความทรงจำที่ซ่อนอยู่ในจิตวิญญาณของคุณ และในช่วงเวลาที่คุณเริ่มรู้สึกแปลกไปจากเดิม คุณเริ่มสนใจเรื่องพลังงาน เรื่องจักรวาล หรือว่าเสียงเรียกจากภายใน นั่นแหละค่ะ คือสัญญาณว่าการระลึกกำลังเริ่มขึ้นแล้ว คุณคือผู้ถือตะเกียงแห่งแสง คุณไม่ได้มาเพียงเพื่อเข้าใจตัวเองนะคะ แต่ว่าคุณมาพร้อมกับแสงบางอย่าง แสงแห่งการตื่นรู้ แสงแห่งการเยียวยา แสงที่สามารถจุดประกายให้ผู้อื่นมองเห็นเส้นทางของตัวเอง แม้ว่าคุณนะคะ อาจจะไม่รู้ตัว แต่เพียงแค่คุณเป็นคุณ ก็อาจช่วยให้คนรอบข้างเริ่มถามคำถามใหม่ๆ เริ่มหยุดวิ่งไล่สิ่งภายนอก แล้วก็หันกลับเข้ามามองข้างใน คุณคือพลังแห่งการเปลี่ยนแปลง การที่ตัวคุณเองนะคะ เริ่มตื่นรู้ คุณเริ่มสงสัยว่าโลกนี้มันมีอะไรมากกว่าที่ตาเห็น เริ่มตั้งคำถามว่าฉันคือใครกันแน่ สิ่งเหล่านี้นะคะ ไม่ใช่เรื่องเล็กน้อยเลย แต่ว่ามันคือคลื่นพลังงานที่สะเทือนออกไปไกลกว่าที่คุณคิด ตอนแรกๆก่อนที่เราจะเริ่มตื่นรู้นะคะ เราก็ ถามตัวเองนะ ฉันเป็นใคร ฉันเกิดมาทำไม ทำไมฉันต้องเกิดมาบนโลกใบนี้ด้วย ชีวิตฉันมีแค่ กินไปทำงานกลับบ้านนอน กินไปทำงานกลับบ้านนอนแค่นี้หรอ อ่า นั่นนะคะ หากใครที่เริ่มมีคำถามเหล่านี้นะคะ แสดงว่าคุณเริ่มตื่นรู้แล้วนะคะ ทุกครั้งที่คุณเยียวยาตัวเอง ก็คือคุณกำลังปลดปล่อยพลังงานบางอย่างออกจากเครือข่ายพลังงานของโลกค่ะ ทุกครั้งที่คุณเลือกความรักแทนความกลัว ก็เท่ากับว่าคุณกำลังช่วยให้โลกใบนี้สูงขึ้นด้วยในระดับของพลังงาน จริงๆแล้วอ่ะ คุณสำคัญมากกว่าที่คุณคิดนะ อย่าด้อยค่าตัวเองนะทุกคน บางทีอ่ะ คุณอาจจะยังไม่เห็นภาพทั้งหมดในตอนนี้นะ แต่มันไม่เป็นไรเลย เพราะว่าแม้แต่แสงเล็กๆจากตะเกียงดวงหนึ่งก็สามารถนำทางให้กับใครหลายคนได้ในความมืดเสมอเลยนะ และคุณก็คือแสงนั้น ขอบคุณที่คุณยังอยู่ ขอบคุณที่ยังไม่ยอมลืม และขอบคุณที่คุณเลือกที่จะระลึกถึงตัวตนที่แท้จริงอีกครั้งหนึ่ง ดังนั้นนะคะ ช่องนี้ค่ะ ด้วยรักและอิสระจึงสร้างขึ้นมาเพื่อที่ เราจะกลับบ้านด้วยกัน ตัวเราคนนี้ค่ะ ก็จะเป็นแสงเทียนแสงตะเกียงดวงหนึ่งนะคะ ที่เป็นดวงไฟเล็กๆเนาะ เป็นแสงสว่างเล็กๆ อยากให้ทุกคนได้กลับบ้านด้วยกัน อยากให้ทุกคนได้ตื่นรู้ แล้วก็จดจำตัวเองได้นะคะ คุณจำได้ไหมว่าคุณคือใครก่อนที่คุณจะถูกสอนให้ลืม ถ้าคำถามนี้มันทำให้คุณรู้สึกหัวใจสั่นไหวเบาๆ ถ้ามีบางอย่างในตัวคุณที่รู้สึกว่าใช่ นั่นหมายความว่าคุณกำลังเริ่มจะกลับบ้านแล้วนะคะ ไม่ใช่บ้านทางกายภาพที่มีหลังคาและผนัง แต่คือบ้านภายใน บ้านที่คุณไม่เคยจะจากไปจริงๆ แต่ถูกทำให้ลืม แต่ตอนนี้นะคะ คุณเริ่มระลึกได้อีกครั้งหนึ่งแล้ว มีใครที่พอจะเริ่มจำตัวเองได้บ้างแล้วคะ ใครได้รับสัญญาณอะไรบ้างเอ่ย ช่วยพิมพ์ให้อ่านกันหน่อยนะคะ ว่าแต่ละท่านเป็นอย่างไรกันบ้าง มีใครเริ่มเห็นภาพได้รับสัญญาณได้ยินเสียงหรือว่ามีการเชื่อมโยงอะไรบ้างไหม อืม ไม่ว่าคุณจะอยู่ตรงไหนบนเส้นทางนะคะ จะเพิ่งเริ่มตื่นหรือว่าเดินมาไกลแล้ว ก็ขอบคุณที่คุณยังไม่หยุดเดิน เพราะทุกก้าวที่คุณเดินกลับมาหาตัวตนที่แท้จริงของคุณ นั่นนะคะ คือของขวัญอันล้ำค่าเลยนะ ที่ไม่ใช่แค่สำหรับตัวคุณ แต่ว่ามันสำหรับโลกใบนี้ด้วย เมื่อคุณจำได้ว่าคุณคือแสง คุณจะไม่กลัวความมืดอีกต่อไป เมื่อคุณจำได้ว่าคุณคือความรัก คุณจะไม่ต้องวิ่งหาการยอมรับจากภายนอกอีกเลย และเมื่อคุณจำได้ว่าคุณคือพลังงานที่ไม่มีวันดับ คุณจะกลับมายืนอย่างมั่นคงในความจริงของตัวเอง ขอให้ทุกลมหายใจของคุณนะคะ เป็นลมหายใจที่พาคุณกลับเข้าสู่ศูนย์กลางของตัวเอง ขอบคุณที่ยังเดินทาง ขอบคุณที่คุณยังฟังเสียงจากหัวใจ และขอบคุณที่คุณยังจำได้ เราจะกลับบ้านไปด้วยกันนะคะ ตอนนี้ช่องของเรามี Facebook แล้วนะคะ อยู่ใต้ลิงก์นะ ใครที่ต้องการร่วมพูดคุยเสวนาแลกเปลี่ยนความเห็นกันก็เข้าไปจอยใน Facebook ได้นะคะ เจอกันใหม่ตอนหน้านะคะ กับเรื่องราวในโลกของจิตวิญญาณ และการนำทางคุณกลับบ้านที่แท้จริง สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ